กลับมากันต่อนะคะ ช่วงนี้อยู่กับขมิ้นชัน ซึ่งขมิ้นชันไม่อยู่แล้ว อยู่กับอาจารย์ขาว อาจารย์ขาวสั่งไปแล้วนะ วันนี้สั่งลงไปจากพี่ปานเลยนะคะ อาจารย์ขาวตาบีจีนะคะ เห็นไหมแล้วว่ากูอ้องขนาดไหน
ครับ
เนี่ยสั่งขี้มูกแทะขี้มูกเสยผม มึงดูไม่ได้มึงก็ไม่ต้องดู
ไม่เห็นมีใครเขาพูดเลยพูดเอง
มันพูดใน YouTube
ไม่มีเราอมดูตลอด
กูไม่ชอบ กูไม่ชอบ
อ่านตลอดไม่เห็นมีเลย
มี
มีแต่คนก็ชอบแม่เมาส์
บอกออกไปเลยออกไปคนหนึ่งก็เดี๋ยวยอดเข้ามาอีกเป็นแสน
โอ้โห
นะคะ กระชายขาวตาบีจีนะคะ มีข้าวมะขามป้อมด้วยนะคะคุณผู้ชมนะ มีวิตามินซีนะคะ บรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอซื้อกินซะนะคะ วันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
ครับวันนี้โปรเลย1กระปุก30แคปซูลด้วยกันนะครับกระปุกละ290 บาทด้วยกันนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าคุณผู้ชมจ๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นก็โทรได้เลยเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ0957184624 หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ มาในช่วงนี้นะครับไปดูนะฮะ
เฮ้ยเขา
เอาจะมาห่าวเลย
กูง่วงนอน
ก็ไม่ต้องห่าวออกอากาศนะฮะ
กู จะไม่ใช่รายการฟรีทีวีนี่มันเป็นรายการ
ไม่ได้
YouTube กูจะทำอะไรก็เรื่องของกู
ไม่ใช่รายการแม่
อีเหี้ยเร็วๆ
<laughs> คนบอกว่าหาวเก่งแต่เขาไล่ให้ไปนอนขึ้นมาละ
เรื่องของมึงก็ไปนอนก่อน
<laughs> เนี่ยคุณติ๊กชิโร่ครับเคลียร์ดราม่าร่วมเฟรมกับรองประธานมวยเขมรอันนี้เป็นดราม่านะโดนด่าว่าไม่รักชาติขึ้นมาอีกเนี่ยถ้าแม่โดนด่าว่าไม่รักชาติเนี่ยทำยังไง
แม่รักองค์ชาติ
หลังจากที่นักร้องชื่อดังอย่างติ๊กชิโร่ครับเจอดราม่าทัวร์ลงครับชาวเน็ตไม่พอใจถึงขั้นประกาศแบนนะฮะจะไม่ติดตามดูผลงานแล้วครับกรณีมีภาพร่วมเฟรมกับรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาขณะไปร่วมงานวันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับที่กรุงพนมเปญนะฮะล่าสุดเองพี่ติ๊กชิโร่ก็ได้สัมภาษณ์ชี้แจงนะฮะเกี่ยวกับประเด็นดราม่านี้นะครับบอกว่าถามถึงเรื่องของภาพคู่กับรองประธานมวยเขมรได้ยังไงพี่ติ๊กบอกว่าผมไปทำงานเป็นตัวแทนประเทศไปทำงานร่วมกับกระทรวงศึกษาวิทยาศาสตร์นะฮะและนวัตกรรมก็มีอยู่2หน้าที่คือ1หน้าที่1ก็คือไปนำเสนอโดรนนะฮะเข้าใจว่าน่าจะเป็นก่อนหน้านั้นนะฮะมีเรื่องของซีเกมครั้งที่แล้วก็มีมวยนะฮะซึ่งก็เคยเขาเรียกว่าบรรจุไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางสปป.ลาวเขาก็บอกว่าเขาก็มีมวยลาวนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นใช้ชื่อคำว่ามวยเฉยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ก็เคยได้ยินมาบ้างเรื่องของกุนขแมร์หรือว่ามวยกัมพูชานั่นเองครับเรารู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่อยากให้ทะเลาะกันเลยผมก็ไม่รู้ลึกหรอกนะฮะทีเนี้ยพอไปถึงที่นั่นอ่ะผมเป็นตัวแทนของกลุ่มนักธุรกิจถูกไหมคุณแม่
โอ้
นำเสนอเอาสินค้าของไทยไปนำเสนอที่ประเทศกัมพูชานะครับเพราะว่าเราเนี่ยสองประเทศก็มีการค้าขายกันมาอย่างยาวนานนะฮะก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีของสองประเทศในการซื้อขายกันนะครับ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็มีกลุ่มเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจก็มาถ่ายรูปร่วมกันผมก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นใครเป็นรองประธานมวยหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้อะพี่ติ๊กบอกไม่รู้แต่เขารู้ว่าเป็นในฐานะเพื่อนธุรกิจก็ต้องถ่ายรูปคู่กันถูกไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็เลยพูดคุยกันในฐานะที่รู้จักกันเพื่อนรักกันนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีตำแหน่งตรงนั้นด้วยแล้วก็มีสื่อนะเอาไปลงว่าเรามาเชื่อมความสัมพันธไมตรี เขาดูแลผมอยู่แต่จริงๆก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้คุยกันเรื่องมวยเลยนะฮะไม่ได้คุยแบบว่าอะไรแบบลงลึกขนาดนั้นก็อยากจะให้ช่วยกรุณาแยกแยะบางคนว่าผมแรงมากนะว่ามีเชื้อสายเป็นแบบเป็นเชื้อสายเขมรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนกับผมไม่รักประเทศไม่รักชาติทัวร์ก็มาลงผมเนี่ยจะไม่ติดตามผลงานกันแล้วอะไรเงี้ยพี่ติ๊กก็เลยงงๆนิดนึง
เออ ค่ะนะคะ
นะฮะแต่จริงๆแล้วพี่ติ๊กบอกมันไม่ได้มีอะไร นะฮะไปแบบในฐานะตัวแทนประเทศไทยก็ต้องไปถ่ายรูปร่วมทำไมจะไม่ให้ถ่ายรูปร่วม
อีโอมเขาไปปอยเปตบ่อย
อะไรนะ
โอมเนี่ย
ไปทำอะไร
ไปปอยเปตบ่อยไปเผยแพร่วัฒนธรรม
เช่น
ก็ไปเผยแพร่วัฒนธรรม
วัฒนธรรมอะไรเล่าอ่ะว่าสิเช่นก็เช่นอยู่เนี่ย อ่ะว่าสิ
วัฒนธรรมการพนัน
เช่น <laughs> โอ้ย ไม่เคยไปเลย
แล้วแต่ทีนี้เนี่ย เขาก็เป็นตัวแทนนะคะถ่ายรูปใครแล้วผิดก็ไม่ต้องถ่ายค่ะปวดหัวค่ะ
เนาะ ถ่ายรูปก็ยังเป็นดราม่าได้
คนที่เขาไม่ได้เป็น เรื่องกุนขแมก็เยอะแยะค่ะ คนที่เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้ก็ใส่ใจทำมาหากินก็เยอะค่ะ ดิฉันก็มีเพื่อนขแมเยอะค่ะเขาก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
จริง
มีแต่ในชาวเน็ตนะคะพูดกันเองค่ะ นะคะ
ครับ
บางทีพอผ่านได้ก็ต้องผ่านนะคะ
นะฮะมาดูนี่ดีกว่าเบิ้ลปทุมราชครับฟาดใครบอกว่ายังไม่ดังแต่ทำตัวดังคับฝานะฮะ
ฟาดมึงหรือเปล่า
อย่าเว้ยผมไม่เคยทำตัวแบบนั้นเลยเป็นคนดีเสมอ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆถึงกับสงสัยครับงงไปเลยจ้าเมื่อนักร้องลูกทุ่งหนุ่มสุดฮอตอย่างเบิ้ลปทุมราชเองออกมาโพสต์
ค่ะ
Facebook นะฮะด้วยข้อความตำหนิติติงใครบางคนพร้อมบอกว่าไม่กล้าให้ความรู้ใครหากไม่ได้ถามนอกจากนั้นยังฟาดถึงบางคนนะครับที่ไม่ได้ดังแต่ทำตัวดังคับฟ้าไปแบบจุกๆบอกว่าความดังนะฮะหรือความต้องการทางการเงินของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ค่ะ
ก็เลยไม่กล้าบอกหรือว่าให้ความรู้กับใครถ้าเขาไม่ถามเรา ถ้ากับบางคนยังไม่ดังก็พาจัดระเบียบตัวตนคนดูแลเหมือนติดลมดังคับฟ้าไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้น่ากลัวนะฮะ
ค่ะ
งานนี้จะเป็นการโพสต์ลอยๆตามอารมณ์หรือแอบเหน็บใครหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เพราะอยู่ดีก็โพสต์หน้าเพจตัวเองหลายคนก็อุ้ยแบบนี้นะครับเพราะเบิ้ลเองก็อยู่วงการเพลงมา นานแล้ว
50 ปีแล้ว
ก็อาจจะไปเจอใครที่ไม่พอฮะไม่ถึง
50 ปี 50 ปีแล้ว
10 ปีได้ปะได้ไหมเบิ้ลเนี่ยได้เนาะ
เกินแล้วมั้งเกินแล้ว
เกิน 10หรอ ตั้งแต่เพลงแรกเลยอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไปรันมาทุกวงการแล้วสำหรับเบิ้ลนะฮะ
ค่ะ
ผู้กำกับก็เป็นมาแล้วผู้จัดก็เป็นมาแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าโพสต์ลอยๆหรือว่าโพสต์ติโพสต์เหน็บแซะใครหรือเปล่านะฮะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะเวลาหมดแล้วเนาะ
จ้ะ หมดแล้วครับ
ฝากไปด้วยกับกระชายขาวตาบีจีค่ะ
ครับดูแลสุขภาพช่วงนี้อยู่ในช่วงของอากาศเปลี่ยนโอ้วันนี้ครึ้มมากวันนี้ไม่ร้อนเลยแดดไม่มีแต่ก็จะพาเราป่วยได้นะคุณผู้ชมเพราะฝุ่นก็ยังเยอะอยู่เผลอๆเดี๋ยวตอนกลางวันแดดมันขึ้นมา
ค่ะ
35-40 องศาขึ้นมาก็ตายห่ากันพอดีนะฮะ ฉะนั้นร่างกายต้องแข็งแรงครับ ดูแลสุขภาพกันเสริมภูมิคุ้มกัน ให้แข็งแรงด้วยกระชายขาวตรา BG ครับ วันนี้เลยนะฮะ 1 กระปุกมี 30 แคปซูลด้วยกันครับ กระปุกละ 290 บาท แต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าครับ ซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย ซื้อ 5 กระปุกนะฮะ ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้น สนใจครับ รีบโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ 0957184624 ครับ หรือที่แร่สุขภาพดี สแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับกระชายขาวตรา BG นะจ๊ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ